ว้าว ชิมครับผม
ขออนุญาตนะครับ ชุ่มๆนะครับผม by เชฟตี้ ฟังเสียง อือหือ
หมูกรอบสูตรอินเดีย
หมูกรอบสูตรอินเดีย
<laughs> ตามด้วยน้ำลำไย ว้าว แจ่มเลย
เก๊กฮวยครับผม
เก๊กฮวย
รักสุขภาพครับ
รักสุขภาพ
ดูสายตาผมสิ
นี่ จัดไป
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นเมนูหมูกรอบนะครับผม แบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็ จะ ล้างทำความสะอาดนะครับหมูสามชั้นที่ไปซื้อมานะครับผม แล้วก็ขูด ขูด ขน พวกหนังที่มันแห้งครับออกนะครับล้าง ล้างเสร็จแล้วก็นี่ครับ ต้มน้ำรอนะครับ ใส่เกลือนิดนึงฮะใส่เกลือ เพื่อจะได้มีรสชาตินะครับ ต้มไปผมต้มไปประมาณ ชั่วโมงนะครับ ให้มันนุ่มนะครับนี่พอขึ้นมาก็ นุ่มเลยครับหนังจะนุ่มจิ้มง่ายครับ จิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยครับจิ้ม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  ตามชอบเลยครับ เสร็จก็แช่ น้ำส้มสายชูนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที แล้วก็ขึ้นมาครับรอให้มันแห้งแล้วก็นี่ครับ แล้วก็ลงมาทอดทอดไฟไฟเบานะครับ ทอดไฟเบา เพื่อเราจะให้หนังหมูฮะมันมันตึงนะครับ ทอดไปสักพักนะครับแล้วก็ พลิกหนังหมูขึ้นมาดูนะครับ เอาเอาพอให้มัน รู้สึกว่ามันมันแข็งแล้วอ่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วก็เนี่ยฮะตักขึ้นมาพัก เอาไปตากพัดลมก็ได้ครับ ก็หลังจากที่พักไว้สักสักสักพักนึงอะครับ ทีนี้ก็ ลงมาทอด คราวนี้จะเป็นไฟกลางนะครับ ไฟกลาง เราจะให้หนังหมูมันมันพองขึ้นละทีนี้นะครับจะเริ่มกระบวนการ ให้หนังหมูพองขึ้นแล้วครับ ครับมาถึงตัวนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วฮะเดี๋ยวเร่งไฟขึ้นนิดนึงเพื่อจะให้ น้ำมันมันร้อนนะครับ เพื่อจะได้ไล่น้ำมันออกจาก หมูกรอบของเรานะครับไม่ให้น้ำมันมันค้างเยอะนะครับเราก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาแล้วก็พักทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ ยกขึ้นมานะครับแล้วก็นี่ครับ พักไว้แป๊บนึง จากนี้ก็ลองหั่นดูเลยครับผม ทำเอ่อทำง่ายๆนะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่แหละครับ
ชิมครับผม
ขออนุญาตนะครับ ชุ่มๆนะครับผม by Chefty ฟังเสียง อือหือ
หมูกรอบสูตรอินเดีย
หมูกรอบสูตรอินเดีย
<laughs> ตามด้วยน้ำลำไย แจ่มเลย
เก๊กฮวยครับผม
เก๊กฮวย
รักสุขภาพครับ
รักสุขภาพ
ดูสายตาผมสิ
นี้ จัดไป